คาราว่ากับเซนมามาคาราพาปาไปซูเกกับซันอยู่นี่
ไหนไหนไหนดูหน่อยซิมีอะไรมั่งคะ
นี่
มีอะไรมั่ง
อันนี้
อันนี้เอาวางไว้วางไว้มาจะได้ดูชัดๆค่ะลูก
อันนี้ซา อันนี้ซันอันนี้เซอันนี้พาปามามาคารา
ไหนไหนเดี๋ยวก่อน อันนี้ Sonne
ซัน
อันนี้ล่ะคะ
เอ็นคารา
คาร่าอันนี้ล่ะคะ
พาปา
ป๊าป๊านี่ล่ะคะ
มามา
แล้วนี่อะไรคะ
เซนดูดู
เซนตุ๊ดตุ๊ดคืออะไรคะลูก
เอ็มอันนี้ชู
ซุกอ๋อ train รถไฟใช่ไหมคะลูก
ได้รถไฟไปกับมามาคารากับไปซูเก ก็มีซันเนลูกตรงนี้
อ๋อ โอเคมีพระอาทิตย์มีรถไฟมีป๊าป๊าหม่าม้าแล้วก็คาร่า
ใช่ ใช่มามา
อุ้ยวาดเองระบายเองน่ารักจังเลยน่ารักที่สุดเลย อืมน่ารักอย่างนี้นี่เอง เนาะ Sonne นะมีป๊าป๊าหม่าม้ามีคาร่า
ใช
น่ารักจ่ริงๆเลย อืมแล้วคิดนานไหมคะวาดรูปนี้เนี่ย
ใช่
คิดนานเลยเหรอ
ใช่คิดมัม
อืมไม่ใช่คิดหมายความว่าคิดไม่ใช่จุ๊บ kiss นี่แปลว่าจุ๊บ
ใช่คิด
แต่คิดนี่แปลว่าคิดที่จะวาดรูปอะค่ะลูก เก่งจังเลยแล้วก็มีโอปาโอมามีตาหนอมยายเพียดด้วยไหมอะ
ไม่
เหรอ มีแต่ซุกเหรอเรียกว่าซุกใช่ป่ะ train เนี่ย
ใช่ อันนี้สุกดูดู มามา
ไม่ใช่ภาษาไทยจ้ะ
มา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 เห็นไหมดูดู
อืมฟังฟังกระชึกกระชักกระชึกกระชักถึงกระช่างไม่ถึงกระช่าง
มา
ซุกเป็นภาษาเยอรมัน
ไม่มามาดูดู
<laughs> ซุกเป็นภาษาเยอรมันแต่ถ้าภาษาไทยลูก ไม่ใช่ภาษาไทยเรียกว่ารถไฟ
รถไฟ
ภาษาอังกฤษเรียกว่า train อย่าพูดสิ train รถไฟ
เรียนรถไฟ
ภาษาเยอรมันเรียกว่าอะไรนะคะลูก
สู้
อย่าเก่งมากแล้วอันเนี้ยภาษาไทยเรียกว่าพระอาทิตย์
เอ็นไทยลิซันเน่
ยาอ่าภาษาเยอรมันเรียกว่า Sonne
ใช่ใช่เลย
ภาษาอังกฤษเรียกว่า the sun แปลว่าพระอาทิตย์ค่ะลูก
ใช่พาที
โอเคไหมคะ
ใช่คารามาเลนไว้เก
โอเค Wolke แปลว่าอะไรคะลูก
เอ็ม
ภาษาไทยเรียกว่าอะไรคะ Wolke
ไว้เก
ภาษาไทยเรียกว่าก้อนเมฆ
คุณไม่ไว้เก
ใช่ภาษาเยอรมันเรียกว่า Wolke แล้วปกติก้อนเมฆนี่สีอะไรคะลูก สีอะไรคะก้อนเมฆเนี่ย Wolke สีอะไรคะลูก
เอ็มไว้
ใช่สี white กับสี สีขาวกับสีฟ้าใช่ป่ะ
ใช่
white แปลว่าสีขาวใช่ไหมคะ
ถ้าสีเขาไม่ออก
สีขาวมันไม่ออกก็พื้นมันเป็นสีขาวแล้วลูกเอาดินสอสี ดินสอสีขาวอยู่ไหนคะไหว ไหนคะ อันไหนคือไหว ไหวมันไม่ออกมันก็เลยต้องทาสีอื่นแทนใช่ไหมคะไวเกอร์ นี่สีอะไรคะลูกทาสีอะไรคะ สวยมากนี่ ไวเกอร์ทาสีลีลาเนาะลีลาแปลว่าสีม่วงใช่ป่ะคะลูก โอเค bye bye หน่อยค่ะลูก bye bye